อั้ม พัชราภาโผล่คอมเมนต์แบบนี้หลังเห็นโพสต์ของ ไมค์ พิชญ์รัตน์ ตัดสินใจยอมถอยเพื่อลูกสำหรับนักแสดงหนุ่ม ไมค์ พิชญ์รัตน์ ที่ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมหลังซาร่า คาซิงกินี ตั้งโต๊ะแถลงข่าวโดยระบุว่าได้ถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมแล้ว หวั่นเรื่องราวยืดเยื้อและส่งผลกระทบหลายฝ่ายโดยเฉพาะลูก พร้อมยืนยันว่าเจตนาที่ยื่นฟ้องนั้นก็เพียงแค่อยากมีสิทธิ์ร่วมในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตลูก โดยหนุ่มไมค์ได้โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมว่า วันนี้ผมตัดสินใจที่จะถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมแล้วครับ เจตนาที่ไปตอนแรกเพียงเพราะไม่อยากเป็นแค่พ่อที่จ่ายเงินอย่างเดียว แต่อยากมีสิทธิ์ร่วมในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตลูก และที่สำคัญก็แค่อยากมีโอกาสพบปะลูกได้ตามปกติเหมือนคนทั่วๆไป แต่เหมือนเรื่องราวก็ยืดเยื้อและส่งผลกระทบหลายฝ่ายโดยเฉพาะลูกของผม ผมสงสารลูกครับที่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ทั้งที่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ในเมื่อทางฝ่ายคุณแม่ของน้องเลือกที่เรียนเอง และตัดสินใจกับครอบครัวของเขาเอง โดยไม่ปรึกษาผม ผมไม่ขอก้าวก่ายและเคารพการตัดสินใจของพวกเขา วันนี้ผมขอเก็บเงินเข้าบัญชีลูกผมเองนะครับ และจะมอบให้ลูกในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะ ผมอยากให้ทุกบาททุกสตางค์ที่ผมหามาได้ไปถึงลูกชายเพียงคนเดียวของผมครับ ตอนนี้ขอให้ทุกเรื่องจบเถอะนะครับ ลูกคงเจ็บปวดถ้าโตมาแล้วต้องเห็นข่าวอะไรพวกนี้ สิ่งที่แดดดี้ตัดสินใจทำในวันนี้ ได้แต่หวังว่าแม็กจะเข้าใจเมื่อโตขึ้น แดดดี้ไม่ปล่อยมือและจะไม่มีวันปล่อยมือของแม็ก แค่วันนี้ที่เราอาจไม่ได้เจอกัน แต่แดดดี้ยังย้ำคำเดิม ที่ตรงนี้เป็นของพี่แม็กเสมอและตลอดไป หลังจากที่ไมค์โพสต์ออกไปก็มีแฟนๆ รวมทั้งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม แม้แต่ซุปตาสาวอั้ม พัชราภา ก็ยังเม้นส่งกำลังใจให้หนุ่มไมค์ โดยเม้นว่าส่งกำลังใจให้ไมค์นะ ในขณะที่โลกออนไลน์ชาวเน็ตแห่ติดแฮชแท็กไมค์ พิชญ์รัตน์ แฮชแท็กให้กำลังใจไมค์